สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการทำ Hydrological Model Analysis ค่ะ จากโปรแกรม ArcMap10 นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ จะนำเสนอการเติมพื้นที่ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใน ArcGIS ค่ะ เมื่อสร้างโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปเอาข้อมูล IDW ออกมาค่ะ จากนั้นก็ลากมาใส่ใน Display Area ค่ะ เมื่อได้ชั้นข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Toolbox ตัวนี้นะคะ เลือกที่ Hydro ค่ะ Hydrology แล้วก็เลือกคำสั่ง Fill ออกมา จะปรากฏหน้าต่าง Fill นะคะ ช่อง Input ค่ะ ให้เลือก IDW ค่ะ และช่อง Output นะคะ ให้เซฟเป็นชื่อที่เราต้องการค่ะ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะคะ กด Save ค่ะ แล้วกดโอเค เราประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รูป แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการเติมเต็มพื้นที่ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางการไหลกันค่ะ ให้ไปที่ Arc Toolbox เลยค่ะ เลือกเหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่เปลี่ยน เครื่องมือนะคะ ให้เป็น Flow Direction ค่ะตัวนี้ คลิกออกมาเลย จากนั้นจะแสดงหน้าต่างขึ้นมานะคะ ช่อง Input ค่ะ ให้เลือก Fill ส่วนช่อง Output นะคะ ให้เลือก โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บแล้วก็ตั้งชื่อค่ะ กด Save จากนั้นก็กดโอเคเลยค่ะ เราประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแสดงการทำทิศทางการไหลค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการทำการไหลสะสมค่ะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Toolset เดิมแล้วเลือกวิธีนี้ค่ะ Flow Accumulation ช่อง Input นะคะ ให้เลือกเป็นตัวนี้ค่ะ Flow direction ส่วนช่อง Output นะคะ เลือกเก็บในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ กด Save ส่วนช่อง Output Data Type นะคะ ให้เลือกเป็น Integer ค่ะ ไม่เลือกแล้วนะคะจากนั้นกดโอเคเลยค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ เมื่อประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือรูปแสดงการไหลสะสมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการทำการแสดงลำดับของลำน้ำค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ไปที่ ArcToolbox เลือก Stream Order ออกมาค่ะ จากนั้นจะแสดงหน้าต่างขึ้นมานะคะ ช่อง Input ให้เลือกเป็น Flow Act ค่ะ ที่เราตั้งไว้ช่อง Input ตัวนี้นะคะ ให้เลือก Flow Direction ค่ะ ส่วนช่อง Output ตัวนี้นะคะ ให้ตั้งชื่อเลือกเก็บในโฟลเดอร์ที่เราต้องการค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ เหมือนเดิม จากนั้นก็กดโอเคค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการ รูปแสดงการทำลำน้ำ แบบ แรกนะคะ ค่ะ เรามาดูแบบที่2กันเลย ไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิมค่ะ ทำแบบขั้นตอนแรกเลยนะคะ แล้วเรามาเปลี่ยนวิธีตรงนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ เราเลือกวิธีแรก แต่แบบที่2เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ไม่ได้แล้วจากนั้นโอเคค่ะ รอประมวลผลสักครู่ค่ะ นี่เป็นการแสดง ลำดับของลำน้ำแบบที่2ค่ะ จะเป็นแบบนี้ การแปลง Stream Order ให้กลายเป็น Stream Feature นะคะ ให้ไปเปิดที่ Arc Toolbox ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกที่เครื่องมือ Stream to Feature ค่ะ ดับเบิลคลิกออกมาเลย จะแสดงหน้าต่างขึ้นมานะคะ ช่อง Input ค่ะ ให้เลือกข้อมูลของลำดับลำน้ำ เป็นช่อง Input Flow Direction ตัวนี้นะคะ ก็เลือก Flow Direction ตัวแรกค่ะ ช่อง Output นะคะ เลือกเซฟในชื่อที่เราต้องการค่ะ นั้นกด Save ค่ะ แล้วกดโอเคเลย รอประมวลผลสักครู่นะคะ นี่เป็นรูปแสดงการเปลี่ยนจาก Stream Order ให้เป็น Stream Feature นะคะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Stream Feature ค่ะ จากนั้น Open Attribute ไปที่ Table Option ค่ะ เลือก Select by Attribute จะแสดงหน้าต่าง Select by Attribute ขึ้นมานะคะ ให้ใส่เงื่อนไขค่ะ จากนั้นกด Apply ค่ะ เมื่อกด Apply เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ของเงื่อนไขก็จะออกมาดังนี้ค่ะ จะเป็นตัวเลขนะคะ หากต้องการนำข้อมูลไปใช้โดยคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Stream Feature ค่ะ ปิดตัวนี้ไปเลย ให้ไปที่ Data ค่ะ แล้วก็ Export Data เลือกบันทึกชื่อที่เราต้องการเลยนะคะ คลิกในโฟลเดอร์ จากนั้นกด Save เซฟค่ะ งั้นกดโอเค นี้นะคะจะเป็นรูปแสดงการ export data ค่ะ การทำลุ่มน้ำนะคะ ให้ไปเปิดที่ ArcToolbox ค่ะ เดิม ใช้ toolset เดิมค่ะ เลือกเครื่องมือนี้ออกมานะคะ แสดงหน้าต่างขึ้นมาค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้ใส่ Flow Direction ค่ะ ส่วนช่อง Output เก็บในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ กด Save ค่ะ แล้วกดโอเค รอประมวลผลสักครู่นะคะ นี่ค่ะ รูปการแสดงการทำค่ะ นี่ค่ะก็จะได้รูปแบบแบบนี้ เลือกแสดงชั้นข้อมูล Stream Feature ค่ะ ที่ทำการ Export การไหลสะสมจากนั้นซูม ให้เห็นเส้นตารางของพิกเซลค่ะ จากนั้นซูม to layer เลยนะคะ จากนั้นค่ะให้ไปเปิดที่ Arc Toolbox นะคะ เลือกที่ Data Management ค่ะ ไปที่ Feature Class ไปที่ Create Feature Class ค่ะ จะเป็นที่ตรงนี้ จากนั้นจะแสดงหน้าต่าง Create Feature Class ออกมานะคะ ช่อง Feature Class Location ค่ะ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ สร้างขึ้นตั้งแต่แรกค่ะ ส่วนช่อง Feature Class Name นะคะ ให้ใส่ชื่อที่เราต้องการค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น point นั้นกดโอเคเลยค่ะ เลือกคำสั่ง Start Editing นะคะ เลือกชื่อที่เราตั้งไว้ จากนั้นกดโอเคค่ะ จะแสดงหน้าต่าง Start Editing ขึ้นมานะคะ กด Continue ตรงนี้ค่ะ สร้างจุด1จุดขึ้นมาในพื้นที่นะคะ จากนั้นกด Stop Editing ค่ะ รูปจะแสดงการสร้างจุดนะคะ ให้ไปเปิดที่ Arc Toolbox ค่ะ นับเลือก Snap PowerPoint ค่ะ แสดงหน้าต่างขึ้นมานะคะ ช่อง Input ค่ะ เลือกข้อมูลจุดที่เราสร้างขึ้นค่ะ ช่อง PowerPoint Fill นะคะ เลือก ID ค่ะ ส่วนช่อง Input ตัวนี้นะคะ ให้เลือกข้อมูลการไหลสะสมค่ะ X จากนั้นช่อง Output ให้เลือกบันทึกที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อกด Save จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เราประมวลผลสักครู่นะคะ นี่ค่ะ รูปแสดงการทำลุ่มน้ำก็จะเป็นแบบนี้ พื้นที่รับน้ำนะคะ หรือ Watershed ให้ไปเปิดที่ Arc Toolbox ค่ะ ใช้ Toolset เดิม ไปเลือกที่ Watershed แสดงหน้าต่างขึ้นมานะคะ ช่อง Input ค่ะ ช่อง Input Flow Direction ก็ให้ใส่ Flow Direction ค่ะ ส่วนช่อง Input Feature PowerPoint Data นะคะ ให้เลือกข้อมูล Snap PowerPoint ค่ะ และช่อง Output นะคะ ให้ตั้งชื่อค่ะ กด Save ค่ะ หลังจากนั้นก็กดโอเค นี่นะคะจะเป็นรูปแสดงการทำ Watershed ค่ะ ที่เราเลือกไว้แบบนี้ ไปเปิดที่ Arc Toolbox อีกนะคะ Conversion to และที่ From Raster ค่ะ เลือก Raster to Polygon แสดงหน้าต่างนะคะ ช่อง Input ค่ะ ให้เลือกเป็น Watershed ส่วนช่อง Output นะคะ ให้บันทึกชื่อตามที่เราต้องการเลยค่ะ กด Save เลยค่ะ จากนั้นก็กดโอเค อันนี้นะคะจะแสดงรูปแสดงการทำพื้นที่รับน้ำค่ะ